เทคนิคสอนเด็กพูดช้าตอนที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ รอบที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเทคนิคการสอนเด็กพูดช้าไปแล้ว 4 ข้อนะคะ วันนี้คุณหมอก็จะมาพูดถึงอีก 5 เทคนิคที่เหลือค่ะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้ว 4 ข้อแล้วเนาะค่ะ ครั้งนี้ข้อที่ 5 ค่ะ พยายามไม่ตำหนิเวลาเด็กๆสื่อสารนะคะ เช่นเด็กๆพยายามจะพูดคำว่าแมว แต่ว่ายังพูดไม่ชัด พูดเป็นคำว่าแม่แบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปตำหนินะคะว่าทำไมหนูยังพูดไม่ชัดคะ ไม่ใช่คำว่าแม่ลูกต้องเป็นคำว่าแมว แบบนี้ไม่เอานะคะ เพราะว่าการตำหนิทั้งๆที่เด็กๆพยายามจะสื่อสารเนี่ย ก็จะทำให้เด็กๆเสียกำลังใจค่ะ เราสามารถชื่นชมที่เด็กๆพยายามจะสื่อสาร แล้วก็แก้ไขคำพูดที่เด็กๆยังพูดไม่ถูก จากนั้นก็ให้เด็กๆพูดตามได้เลยค่ะ เช่น น้องพูดคำว่าแม่ เราก็บอกว่า ใช่ค่ะ แมว ไหนลองพูดตามสิคะ แมว แบบนี้เป็นต้นค่ะ เทคนิคที่ 6 นะคะ ก็คือสังเกตสิ่งที่เด็กสนใจ แล้วก็พูดพากย์ค่ะ เช่น เด็กกำลังเล่นรถ เราก็พูดคำว่า รถ รถ แบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเด็กๆกำลังเล่นลูกบอล เราก็อาจจะใช้ร่วมกับเทคนิคที่คุณหมอเคยบอกเมื่อตอนที่แล้วนะคะ เอาลูกบอลมาไว้ใกล้ๆปาก แล้วก็พูดคำว่า บอล บอลค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยน้องๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนี่ย เราก็อาจจะช่วยออกเสียงพยัญชนะต้นให้เด็กๆเนี่ยเขารู้ค่ะ ว่าเขาจะต้องออกเสียงตัวไหน เช่นคำว่าบอล เราก็อาจจะพูดว่า บะ บะ บอล แบบนี้เป็นต้นค่ะ เทคนิคข้อที่ 7 ค่ะ ทำท่าทางประกอบค่ะ เช่นจะสอนเด็กๆคำว่ากิน เราก็ทำท่ากินประกอบไปด้วยค่ะ กิน กิน แบบนี้เป็นต้นค่ะ เทคนิคข้อที่ 8 ค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง สอนคำศัพท์ที่เป็นคำตรงข้ามกัน เช่นคำว่าเล็ก แล้วก็คำว่าใหญ่คู่กันค่ะ โดยเราอาจจะเอาของเล่นที่มีชิ้นใหญ่ แล้วก็ชิ้นเล็กเนี่ยมาวางเทียบให้เด็กๆเห็นความแตกต่าง เด็กๆก็จะเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ เทคนิคข้อที่ 9 ค่ะ ขยายคำศัพท์ที่เด็กพูดค่ะ เช่น เด็กๆพูดคำว่า นก เราก็พูดเพิ่มว่า นก บิน จากนั้นก็ให้เด็กๆพูดตามค่ะ หรือถ้าเด็กๆพูดคำว่า นก บิน เราก็พูดคำว่า ใช่ค่ะ นก บิน กลับรัง ไหนลองพูดตามสิคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคทั้ง 9 ข้อ แต่ว่าสิ่งสำคัญนอกเหนือจากเทคนิคทั้ง 9 ข้ออีกอย่างนึงเนี่ยก็คือการปิดจอค่ะ เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ก็จะสังเกตได้นะคะ ว่าเทคนิคทั้ง 9 ข้อที่คุณหมอบอกไปเนี่ยจะต้องอาศัยปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆค่ะ ซึ่งการใช้จอเนี่ยก็จะไม่สามารถทดแทนตรงนี้ได้นะคะ ดังนั้นคุณหมอก็อยากจะชวนให้คุณพ่อคุณแม่มาปิดจอ แล้วก็เล่นกับเด็กๆมากขึ้นค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆ แล้วก็ใช้เทคนิคทั้ง 9 ข้อที่คุณหมอได้บอกไปนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ